จบมาประเทศชาติกำลังจะไปได้ดียึดอำนาจแม่งไอ้ห่ามึงยึดอำนาจเฉยเลยประเทศชาติกำลังจะไปได้สวยในยุคคุณทักษิณเรากำลังคิดว่าเออบ้านเมืองเรากำลังเข้าสู่ สภาวะกำลังดีเลยกำลังจะ ทะยานไปเป็นเสือตัวที่ห้าที่ไหนได้เป็นหมาตัวสุดท้าย ถามคนที่เลือกเพื่อไทย ว่าคนที่เลือกเพื่อไทยเคยไปเหยียด เคยไปเหยียดคนที่เลือกก้าวไกลไหมว่าเอ้ยเด็กเด็กน้อยอย่าไปเลือกก้าวไกลนะ มาเลือกเพื่อไทยเนี่ยเพราะเพื่อไทยถูกยึดอำนาจมา เพื่อไทยเราถูกกระทำเราถูกทำร้ายไม่มีใครไปเป็นแบบนั้น แต่คนของพรรคก้าวไกล บอกว่าอย่าเลือกเพื่อไทย เพราะเพื่อไทยมันสู้ไปกลับไป เพื่อไทยมันสู้เพื่อทักษิณ มันไม่มันไม่ใช่เพื่อประชาชน ผมไม่ได้ฟังแล้วผมยังอึ้ง เฮ้ย เพื่อไทยเพื่อทักษิณ ไม่สู้เพื่อประชาชนแล้วในอดีตและใครได้ประโยชน์ จากทักษิณ จากพรรคเพื่อไทยบ้างวะ ประเทศชาติ เราได้ประโยชน์จากพรรคเพื่อไทยมาไม่ใช่น้อยๆ กับคนที่ยังไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยให้แผ่นดินนี้ ก็อ้างละเออก็ยังไม่เป็นรัฐบาลเนี่ย จะทำอะไรได้ล่ะ ก็นั่นแหละสิครับ ก็เลยอยากให้เป็นรัฐบาลบ้างไงที่เชียร์กันเนี่ย แต่สุดท้ายแล้ว พรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลก็ต้องแยกทางกัน คนไทยยังต้องทะเลาะกัน บางคนก็บอกว่า พรรคก้าวไกลตอนนี้ ยังไงเสียอีกสี่ปีข้างหน้า ก็ได้แลนสไลด์เข้ามา เพื่อจะถึงสี่ปีข้างหน้าเสื้อแดง อีกสองปีเองนะ นับเลขถูกไหม อีกสองปีเองนะเสื้อแดงจะหมดอายุความแล้ว แต่เขาว่าบอกว่าเขารอได้ ถ้าไม่แตะหนึ่งหนึ่งสองยังไงก็รอได้ อีกสี่ปีข้างหน้า ถ้าเขาไม่แตะหนึ่งหนึ่งสองอีกก็ยังจะรอถัดไปได้อีก เห็นไหมครับ ไม่ใช่ว่าจะจะอ้างแค่อดีตครับ คุณสาธิต อดีตนะเขาสร้างมาไว้ให้เขาเป็นต้นแบบมาให้ในทางประชาธิปไตย เรื่องอดีตเรื่องสิ่งดีๆก็ต้องพูดให้เกียรติเขาบ้าง จะบอกว่าทักษิณไม่มีประโยชน์เลยหรือว่าเพื่อไทยไม่มีประโยชน์เลยไม่ได้เพราะเพื่อไทยเขาเป็นคนถูกกระทำ เพื่อไทยเขาเป็นคนที่ถูกยึดอำนาจ และก้าวไกลก็บอกว่าจะมาช่วยเหลือในการยึดอำนาจนั้นในการที่ว่าเขาถูกยึดอำนาจนั้นมันไม่เป็นธรรม มันไม่ยุติธรรมมันไม่เป็นประชาธิปไตย หาเสียงมาแบบนี้ตลอด แต่สุดท้ายแล้ว พอเริ่ม มีแนวทางที่คนมาสนับสนุนเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็บอกว่า ฉันสู้สูงสุดและสู้มากกว่าใคร เห็นไหมครับ สู้สูงสุดสู้มากกว่าใคร คนที่เข้ามาการเมืองใหม่ๆ ก็จะอินครับ ยุคนี้ยุคโซเชียล หลายคนไม่ไม่เชี่ยวชาญเรื่องการเมือง บางคนเข้ามาเห็นปุ๊บ โอ้เห็นนโยบายดีมันน่าตื่นเต้นว่ะ นโยบายนี้น่าตื่นเต้นมากวิธีการนี้น่าตื่นเต้นมาก ฉันรับฟังแล้วฉันตื่นเต้นฉันมีความสุข ซึ่งตอนนี้มันเปิดกว้างให้หลายๆแนวคิด พูดนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดที่จะคิด ผมไม่ได้เอาอดีตเอาอดีตมาล้างปัจจุบันครับแต่ผมอยากจะแก้ปัญหาให้ว่าต้องเคลียร์ที่จุดเริ่มต้น ต้องขอโทษนะครับคุณประดิษฐ์ผมต้องเคลียร์ในจุดเริ่มต้นเพราะจุดเริ่มต้นจริงๆมันคือการยึดอำนาจ ที่คุณทำมาหากินอยู่ทุกวันนี้คือคุณต่อสู้กับการที่เขายึดอำนาจมาและคุณเอามาเพื่อแค่ผลประโยชน์ของพรรคตัวคุณเองน่ะ ใช่สิครับพรรคคุณยังไม่ได้โดนยึดอำนาจเหมือนเขาอะ เห็นไหมครับ ทุกวันนี้มันมีคนรับงาน คุณลองไปทำเหมือนเด็กมันดูสิ ผมเชื่อครับคุณลองไปตะโกนด่า ลองเหยียด เหยียบย่ำหนึ่งหนึ่งสอง ถ้าคุณไม่มีแบ็คอ่ะ คุณไปลองทำดูในกลางกทมลองไปทำดู ผมว่าคุณโดนตะครุบตัว เป็นเหยื่อคล้ายๆยาบ้า เพราะมันมีม้าล่อ ในการต่อสู้แบบนั้นมันมีม้าล่อ เห็นไหมครับ ประชาชนทุกคนเนี่ย ก็ต้องอยู่ในกลเกม ของวิถีของเขา เหมือนคล้ายๆล่อซื้อ มึงลองไปด่าดูสิเพื่อไทยลองไปแตะดู ใครสนับสนุนเพื่อไทยลองไปแตะหนึ่งหนึ่งสองดูดิครับ มึงไม่มีแผ่นดินอยู่หรอก แต่ทำไมคนบางกลุ่มแตะได้ ถ้าจะเชียร์ก้าวไกลไม่มีใครว่าแต่ทำไมต้องมาด่าเพื่อไทยด่าทักษิณสกัดทักษิณกลับบ้านเฮ้ยมึงไม่ใช่ มึงไม่ใช่ก้าวไกลมึงไม่ใช่ส้มแท้ มึงสลิมครับ ถ้าคนไหน มาด่าเพื่อไทย อ้างว่าเชียร์ก้าวไกลแล้วมาด่าเพื่อไทยมาด่าทักษิณมึงเป็นสลิมครับ ใครบอกว่าสลิมศูนย์พันกทมเนี่ยแดงส้มทั้งนั้นไม่มีสลิมสลิมมันไม่สูญพันธุ์ แต่สลิมมันแฝงเข้าไปเสี้ยม และมันเสี้ยมมันเสี้ยมแบบ ลับลวงพลางด้วยนะ ผมเองเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยไม่เคยตำหนิพรรคก้าวไกลเลย คุณกลับไปดูในคลิปเก่าๆผมได้ผมเชียร์ก้าวไกลใจ ผมเชียร์ก้าวไกลเชียร์เพื่อไทยมาแบบสุดหัวใจ เพราะว่าผมเอง ต้องเป็นคนกลางๆอ่ะ ไม่โน้ตไม่เอ็นเอียงไปทั้งแดงเกินไปไม่เอ็นเอียงไปส้มเกินไปในในยุคนั้น ผมพยายามหาเหตุหาผลอยู่ ผม ผมเองไม่อยากจะพูด เพื่อที่จะทำให้ คนที่มาเล่นการเมืองแบบ กลุ่มที่เป็นกลุ่มก้าวไกลหรือกลุ่มที่เป็นส้มเนี่ย ต้องรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ผมต่อสู้กับ พรรค อนาคตใหม่ กับก้าวไกลมา ใครจะหาว่าผมตอแหลเดี๋ยวผมให้ดูครับ ผมให้ดู ผมอยู่ในคณะก้าวหน้านะครับ ผมลงนายกอบตคณะก้าวหน้ากับคุณธนาธรนะครับ จะหาว่าผมไม่รักพรรคก้าวไกลหรือไม่รักฝ่าย นักต่อสู้ด้วยกันไม่แต่ก่อนเราเราบอกเลยเรา ไม่ว่าอนาคตใหม่ก้าวไกลเพื่อไทย หรือในยุคไหนๆเราคือเพื่อนกันเราคือนักต่อสู้ไปด้วยกัน แต่ตอนนี้มันไม่เป็นแบบนั้นแต่ตอนนี้มันแยก แยกทักษิณ แยกพิธา นะครับ เห็นไหมครับ เบอร์สามเนี่ย ลงนายกอบต จะหาว่าผมเป็นขี้ข้าทักษิณอีกไหม ผมเล่นการเมืองผมไม่ใช่ขี้ข้าใคร ผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่มีแนวคิดในการต่อสู้ ผมต่อสู้มานานด้วย ตั้งแต่ผมเรียนจบ เรียนจบมาประเทศชาติกำลังจะไปได้ดียึดอำนาจแม่ง ไอ้ห่า มึงยึดอำนาจเฉยเลย ประเทศชาติกำลังจะไปได้สวยในยุคคุณทักษิณเรากำลังคิดว่าเออบ้านเมืองเรากำลังเข้าสู่ สภาวะกำลังดีเลยกำลังจะ ทะยานไปเป็นเสือตัวที่ห้า ที่ไหนได้ เป็นหมาตัวสุดท้ายขี้เลื้อนด้วยของเอเชียตอนนี้ ของอาเซียนด้วยนะ ขนาดระดับอาเซียนเราก็ยัง เราก็ยังด้อยลงกว่าเขา ไปอยู่ในเกณฑ์เดียวกันกับ ประเทศที่เขาแย่กว่าเราก็เข้าใจมันมีอยู่ประเทศที่แย่กว่าเราแต่ทำไมแต่ทำไมกูต้องไปอยู่อย่างต้นนั้นด้วยทำไมกูไม่ทะยานให้มันสู้กับระดับต้นๆของเอเชียในเหมือนในเหมือนที่อดีตที่เคยเป็น หลายๆคนกล่าวอ้างว่า เข้ามาแล้วจะเคลียร์นั่นเคลียร์นี่ได้ เป็นแค่ความคิดครับ หลายๆนโยบายที่บอกจะค่านั่นค่านี่มาเยอะแยะเอาเรายังติดหนี้อยู่ มีพรรคการเมืองไหนที่จะใช้หนี้บ้าง มีคุณไว้ใจพรรคการเมืองใดที่จะใช้หนี้ให้แผ่นดินนี้ได้บ้าง หรือว่าคุณไว้ใจนักการเมืองคนใดที่จะใช้หนี้ให้กับประเทศชาตินี้ได้บ้างนอกจากคนที่ชื่อทักษิณ